สวัสดีจ้า มื้อนี้มีเมนูสำหรับเดินทางห่อไปกินนำทางมาฝากจ้า ข้าวชุบไข่ทอด พอดีข้าวเหนียวมันเหลือเนาะจ้า เป็นข้าวเย็น แม่อาเธอร์ก็เลยเอามาปั้นปั้นปั้นแล้วมาชุบไข่ทอดจ้า เป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้อง เอาข้าวเหนียวที่เราเหลือเป็นข้าวเย็นนะจ้า บ่อุ่นเนาะ ก็เลยเอามาเตรียมปั้นปั้นปั้นแล้วก็เอาตีไข่มาชุบทอดในน้ำมันนิดนึงในกระทะเคลือบจ้า มันจะได้บ่ติดเนาะ ทอดเสร็จแล้วเราก็ซับน้ำมันออกนำเด้อจ้า เพื่อสิได้บ่มันเกินไปจ้า เป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้อง หน้าตาอาจจะบ่สวยงาม แต่รสชาติมันก็แซ่บเด้อจ้า มีไส้กรอก แล้วก็มีไข่ต้มนำหน่วยหนึ่ง พร้อมแล้วจ้า ออกเดินทางได้ เมนูเดินทางของสามคนพ่อแม่ลูกจ้า พู้นน่ะ ลูกชายก็กิน ลูกชายมักจ้า ลูกชายก็กินดีดีเด้ข้าวทอดเนี่ย แม่ทอดให้เลาก็มักจ้า น่ะ กินยำยั่ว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 ไปนำทาง สองสามคนพ่อแม่ลูก แม่กับลูกอยู่ข้างหลัง พ่อขับรถอยู่ข้างหน้าก็กินพู้นน่ะ <laughs> ชมวิวทิวทัศน์ไปนำทางจ้า เมนูสำหรับเดินทางอีหลีจ้า กินง่ายง่าย แวะกินก็ยากเนาะ ลูกดื้อ เอาแบบนี้เลยสำบายจ้า กินไปในรถเรา กินไปนำ ขับรถเดินทางไปนำจ้า แซ่บหลาย